โอ้โอ้
โอ้ขึ้นโชว์พี่น้อง
กิโลได้นี่เนาะ
เบิ่งพี่น้อง เออไงพอ
อือ
พี่น้องมาเบิ่งปลาบอลพี่น้องปลาพุดอุ้ยดีขนาดเลย อาจารย์เนาะ
อืม
ขึ้นแบบเบิ่งเพลินเลย เกือบ ขึ้นโดนแล้วพี่น้องเนี่ยมือเนี่ยเดี๋ยวกลับกล้องอีก
เนาะ
อืมมึงกิน ช่วงมันขึ้นเป็นสิบยี่สิบแล้วพี่น้อง
เนาะ
นี่มันเริ่มห่างแล้ว มันขึ้นดีขนาดโอ้เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
เนาะ โอ้ ปานมันมากินหัวอาหารเนาะ
นี่ เออ ดูนะเริ่มมาไกลแล้วพี่น้อง อือคัก โอ้พูดนะพูดนะพี่น้อง
ซุ่มๆอยู่ตอน
โอ้สุดยอดพี่น้องสุดยอด ต้องซูมด้วยจานที่แกเห็นอยู่ มันกว้างอยู่ โอ้ขึ้นพี่น้อง สุดยอดเลย
อืม
โอ้ข้างนอกก็ขึ้นพี่น้อง
เนาะมื้อนี้มื้อหยังวะ
อืม
คนบ่มาบ่เนาะบ่มีคนคอยมาเอ่อไล่มองไล่หยังว่ามันเลยขึ้นเนาะ
ดง อ๋อพี่น้องปานป่าเลี้ยงเลยพูดอะ
เนาะเออ
ยังขึ้นยังขึ้นยังขึ้นอยู่ โอ้
โอ้โอ้
โห โอ้ขึ้นโชว์พี่น้อง โอ้ยสุดยอดเลย อ่าพูดนะ
เออ
เดี๋ยวพี่น้องเจอยังสี่เป็นยังไงครับผม
คือมันตื่นเต้นอิหยังคือมันดีใจตื่นเต้นอิหยังนี่เนาะ
เอออ๋อขึ้นนะ
ปานมันญาติกันกินหัวอาหารเนาะ
เออ อ่าสุดยอดเลยพี่น้อง โอ้ ขึ้น ขึ้นมุ้งนี่เกือบ ชั่วโมงเลยพี่น้องเนี่ยเกือบชั่วโมงเลยเนี่ย แต่มันมันมันเริ่มแดดเริ่มออก มันเริ่มห่างแล้วจานเนาะ
อืม
แต่
แต่มันก็ขึ้นคือเก่าเดะ
อืม แต่ขึ้นน้อย เมื่อกี้แล้วขึ้นเป็นสิบยี่สิบปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย
อู้มันขึ้นยาวไปพู้นขอบผักตบไปพู้นเลยเดะ
เออ
คันเราใส่ตะข่ายนี่ข้างๆนี่อ้อมไปพู้นคือว่าโอ้
นี่เริ่ม ว้ายคักเลยอาจารย์ เจ็ดเส้นเจ้าแล้วแล้วบ่เจ็ดเส้น
ยังใกล้สิแล้วแล้ว
อาทิตย์อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าหยุดบ่
คลิปหน้าบ่ได้
เสียงอย่างเสียงเครื่องบินหรือเสียงเรือ พี่น้อง มาเบิ่งรอบใหญ่ ยกเบิ่งแล้วพี่น้อง ยกขึ้นแล้ว <coughs> แต่ว่ามันเห็นหางแดงหางแดงๆอยู่ บ่ฮู้ว่าจะเป็นตัวใหญ่หรือตัวน้อย น้ำลึกเด้อ น้ำลึกคักพี่น้อง เสียล่ะคือเงียบ อู้ ใหญ่ใหญ่อยู่จานใหญ่อยู่ เห็นบ่จาน
บ่
บ่บ่
โอ้โห
โอ้ยว่าแล้วจานว่าแล้วโอ้ยใส่โลอยู่จาน เห็นบ่
อืม
นั่น อู้พึ่งเข่าแม่จาน อู้ใส่งามอยู่
อะไรว่าปลามันก็เริ่มขึ้นเด้เห็นบ่ปลาตะเพียนยังขึ้นเด้
เออ พี่น้องสุดยอดเลย ใส่โลอยู่ครับผมเบิ่งนะ โชว์โตโชว์โตนางฟ้าโชว์โต นางฟ้าโชว์โตเลยพี่น้อง วันนี้โอเคเลย สวยงามอยู่ครับผม สุดยอดแล้วครับผม อ่าตัวเดียว อืมเป็นไงเตือพี่น้อง สู้สองตัวตัวนี้ สองตัวปลาบู รอบดักปลากดแต่ปลาบูตลอดพี่น้อง
อืม ปลาบูมันมากิน
อืม
จุ่งเด้
สุดยอดสุดยอดพี่น้อง โอ้หมานหมานพี่น้องหมานปลาบู อย่าเบิ่งมาสองรอบ โดนไอ้ ต่างดาว ลอยเบิ่งตลอดพี่น้องเอ้ย รอบหาอยู่คนละแบบเนาะ มันก็มาลอยของกัน เชี่ยวอย่างใดดอก อาจารย์เนาะ
อืม เขาบ่ได้
หาอยู่
เรียนมาบ่เนาะการศึกษาสำคัญที่สุดเข้ามา
แม่นบ่
อืม
หามันก็หาหอยแต่มันมาลอยเบิ่งรอบ
ประเทศประเทศเขาบ่ได้เรียนเรื่องอันนี้เด้
เฮ็ดรอบบ่
บ่บ่ได้สอนวัฒนธรรมการอันนี้ลักขโมยบ่แม่นของเจ้าของอย่าไปเอา
อืม
บ่แม่นเห็นอย่างเดียวบ่มีเจ้าของหลอยอย่างเดียวเก็บอย่างเดียวเขาห้ามให้แต่เอา ก็บอกห้ามซัดปลาเด้อห้ามอันนี้เด้อ มีมีดดวงเดียวย่างได้ปลาครึ่งทุ่มปุ๋ยเนาะว่าไปหาอันนี้เอาโอ้ ขนาดเฮามีตะข่ายมีรอบเฮายังบ่ได้ส่ำนั้นเลยเนาะ ไปหายกเอาเจ้าของเขาเนาะ
เบิ่งพี่น้องจิตใจเบิ่ง อุ้ย
อุ้ย อุ้ย งามกระจาย
ไงไงครับพี่น้องไงครับ
ขนาดซุมเฮามีทั้งรอบทั้งตะข่ายยังบ่ได้เท่าเขาหำเขามีดถือมีดดวงเดียวเกือบได้ครึ่งถุงปุ๋ยอะ
อืม จับยากเป็นไงพี่น้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ระวังมันหลุดเด้ โอ้โหปากมันเนาะน่าจะถึกโดนแล้วมั้งนี่
อืม บ่บ่บ่ ถูกโดนบันไดมันก็มาตื่นดอก โอ้ไงครับพี่น้อง ไงก็แขนผมด้วยเนี่ย
เกือบ กิโลได้นี่เนาะ
เบิ่งพี่น้อง เออไงก็
อือ
เออ เออตัวนี้ตัวแรกพี่น้อง ตัวที่สอง ตัวนี้ก็เออ ตัวน้อย แต่มันก็มีน้ำหนักอยู่ เอาไปเสีย เอาแต่ปลาออกกับพ่อประจาน
อืม
นี่เฮ้ย
ตัวนี้ก็ใส่งามอยู่
สวยงามอยู่สวยงาม เอ้ยหมานหมานหมานพี่น้องหมาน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  ป้าพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศครับผมน้ำเกาะเนาะ หลายอย่างพี่น้อง จากแรง ผัก ป่าเนาะพี่น้อง หาอยู่หากิน บรรยากาศรอบๆนี่แหละผลงานของการ ลงอวนพี่น้อง ตักตบลอยเต็มแม่น้ำหมดนะ คนหากินแนวอื่นก็ ยากพี่น้อง จาน เป็นยังไง หาหมู นี่ก็ เราก็เริ่ม ลงอวนน้ำก่อแล้วครับพี่น้อง เพราะริมฝั่งเพิ่นก็ลงกันหมดแล้วเนาะ มันก็ยังว่าละคนหาหาอยู่หากินคนละแบบ แต่ ทาง กรมประมงเพิ่นก็ห้ามเนี่ยนะพี่น้อง ว่า ลงอวนมันอันนี้แล้ว มัน เอิ้นว่าได ผู้ใดหูก็บอกในเด้อเป็นเพราะอะไรหยังตะลงอวน แดดจ้าพี่น้อง เมื่อเช้าก็ โอ้ยป่าตะเพียนขึ้นดีขนาดทุกมองเลยพี่น้อง ถ้าบ่ได้ ลงตะไคร่กับมานหมดแล้ว งานคักล่ะ เป็นไงจานมันขาดบ่ ฮะ มันหักบ่ บ่มานเลยบ่ มือ อ่ะโอเคครับพี่น้องคลิปนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งรอบต่ออีก งานสามสี่รอบ มาพี่น้อง ยามรอบเสร็จแล้วครับผม ยามรอบเสร็จแล้วจะพาพี่น้องมาชมผลงานครับ มาหรือประมาณยังไง ก็รับชมครับผมกับกล้องแป๊บชิแวบพี่น้อง นี่ ปลากดตัวหนึ่ง ปลาบู ตัวนี้เบิ่มเทิมพี่น้องตัวใหญ่ บูตัวใหญ่พี่น้อง ปลานิ่น ระวังพอดีปลานิล ปลา บูพี่น้องใส่ ครึ่งโลบุญแล้วพี่น้อง อู้ยแค่นี้แต่ปลาบูใหญ่ ปลาบูหนึ่งสองสามสี่ห้าตัวพี่น้องปลานิลสองปลากดหนึ่ง มันมันครับมื้อนี้ ไอ้ส่วนใหญ่บ่ใหญ่ครับเบิ่งขวดกาแฟพี่น้อง ใหญ่กว่าขวดกาแฟเพิ่นแล้ว นี่ละสีรุ่นนี้ละไข่เคียง สามตัวนี้ไข่เคียงอยู่